เอาฮะวันนี้ก็มาต่อกันนะครับผมสำหรับเกม Mount & Blade Warband Mod ทะเลทรายแห่งความเชื่อนะหรือว่า Sands of Faith นะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าก็ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะเราได้ไปถึงเมืองที่มีทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวเรามาจอยทัวร์นาเมนต์กันดีกว่าไปดูกันว่าทัวร์นาเมนต์ใน mod นี้จะเป็นยังไงนะฮะเอ้ยมาดูกัน โอเคเราก็ผมภูมิใจอย่างหนึ่งที่ผมได้เล่นเป็นหนึ่งในอัศวิน Templar นะ โหคือความรู้สึกมันแบบแม่งได้อะอารมณ์มันแบบเฮ้ยมาโอ้โหดูเมืองดูเมืองดูสนามรบเขตสนามอันนี้แข่งขันเฮ้ยเฟี้ยว เท่ ชื่อออกเลยดูดิดูดิ สุดยอดมาก ยอมเลย mod นี้สุดยอดจริง โอเค อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ฮะคือถ้าใครไม่ให้สีเราตบให้หมดฮะ และอย่าง บอกกันว่าผมไปค้นพบไอ้นี่มาถ้าเรากดตัวทีเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างของหมวกเว้ยดูนะปั๊บ ไม่ใช่ เรียบร้อยอุ้ยโดนจิ้มฮะ มันต้องอยู่ในอีกโหมดหนึ่งฮะอุ้ยอันนี้กด <laughs> ผิดชอบกดตัว C นะฮะจริงๆมันต้องกดตัว R แล้วกดตัว T เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วกดตัว T ให้ดูนะฮะมันต้องเป็นหน้าต่างของตอนที่เราใส่หมวกอยู่นะฮะ โอเคอันนี้โอ้โหนิ่มค่าทหารเราอะ อู้เราปาโดนไหมเนี่ย โอเคตายเปล่า ตายเปล่าไม่ตาย โดนหรือเปล่ามันห่อไปหรือเปล่าวะ ฮะ โดนตายอยู่นะฮะโอเคเราชื่อว่าโรเบิร์ตนะฮะ Master โรเบิร์ตดีซาเบิลนะฮะโอเค จบแล้วเราชนะนี่ไงเรา Master โรเบิร์ตนะฮะชื่อของเรานะฮะโอเคเราจะเรียกเราว่า Knight โรเบิร์ตก็ได้นะฮะโอเค อันนี้ผมจะเอาแบบโคตรยากฮะเราจะมี4ทีมขึ้นนะฮะ โอเค4ทีมแล้วก็8 member โอเค continue ต่อฮะ แน่นอนครับว่าเราต้องอยู่ให้จบ map นะความยากมันก็เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้โอเคเราเป็นสีเขียวครับผมตอนนี้ อ๋ออันนี้ยืนมึนเนี่ยยืนมึนๆเนี่ยเอาก่อนเลยโอเคพวก Hellbringer ใช่ไหม เราโอเค สีแดงสีแดงสีแดงอะไรอะไร แล้วแบบดูดิควันคนแบบเนี้ยมันอารมณ์มันตายไม่ตาย ถ้าเราฆ่าได้เยอะเราก็ขึ้นที่หนึ่งนะ อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ อะไรเป็นแค่หอกยาวจะมาแหลมอะไรกับดาบเรา แต่เลือดเราจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไปตรงอื่นดีกว่าฮะตรงนี้รู้สึกว่า อุ้ยโดนว่ะ โอ้โห โอ้ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอุ้ย โดนแลนว่ะ แลนมันได้เปรียบ น็อกเลยน็อกเลยทีเดียวเชียว โอเคอันนี้ผมตายโรเบิร์ตฆ่ากี่คนวะเนี่ย โหโรเบิร์ตฆ่าไป2 point 2 point มี2 point เอ้ยไม่ได้ฆ่าใครเลยดีกว่าแต่มี2 point ฮะไอคอนเนอร์นี่มี7 point เลยเนี่ย โรเบิร์ตเราตกอันดับ <laughs> โอเคแต่ Templar เราก็มีอยู่นะฮะ นอกนั้นจะเป็นพวก guardman อะไรก็ว่าไปเนี่ย <coughs> โอเคมาสู้รบต่อไปฮะอย่างที่บอกไปผมเล่นแบบโหมดโคตรยากขึ้นนะฮะนี่โอเคอาวุธโปรด ถนัดมาก พูดเลย มาจิ้มหน่อยจิ้มจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยโอเครอบนี้อาจจะเป็นรอบที่เราเก็บแต้มได้เยอะนะฮะ มาเลยนี่เนี่ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเลี้ยวมันเลี้ยวเลี้ยว อุ้ยเนี่ยนี่ไงล่ะจิ้มฮะโรเบิร์ตมี2แต้มแล้วนะ อีกหน่อยนึงขออีกสัก2-3ตัวเว้ย ตรงนู้นแหละตรงนู้นแหละตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเราสีเขียวมันต้องจิ้มสีนี้ โอ้โหมึงขวางทำไม โอ้ยเสียดายเอาใหม่ก็ได้มา เนี่ยสีอะไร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  โอ้ยสีน้ำเงิน โอ้ยโรเบิร์ตเรา2ตัวเองว่ะมี2 point ว่ะ เอาใหม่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 อุ้ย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 หมาชนมาชนมาชนเอาโอ้ยไขกูชนกูนี่เลยยิงธนูใช่ไหม นี่จิ้มให้โอเคโรเบิร์ตมี3 point เลย โรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ตแบนดอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ เอาไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ รอบสวิงเราเยอะ มาตัวนี้มันเลี้ยว วงกว้างไปหน่อยนะ นี่เลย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  อุ้ยไม่โดน เนี่ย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  อุ้ยไม่ได้ว่ะ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นี่ก็ได้อันนี้มันไม่ได้ไม่ใช่แลนนะ อันนี้ต้องแลนไอ้นี่มา โอ้ยเคแม่งวิ่งตัดกันว่ะ มาวิ่งมาใส่ข้าสักคนดิวะ มาเนี่ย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 ชนใช่ไหมชนใช่ไหม มันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวจะโดนก่อนนะดิ ประเด็นคือจะโดนก่อนโรเบิร์ตมี3แต้ม มา นี่โอ้โห damage 59แต่ไม่ตายว่ะ อีกรอบนึงขออีกรอบนี่เลยนี่เลยขอจิ้มหน่อยโอเคโดนหมา โอ้โหโอเคนี้มันเหลือ2ตัวสุดท้ายฮะ โอเค เราจะได้5 point เลยนะถ้าเราฆ่า2ตัวนี้ได้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรโรเบิร์ต เพื่อเกียรติแห่ง Knight of Templar อัศวินแห่ง Templar นะฮะ เราจะไม่แฟร์อะไรกับมันทั้งนั้นฮะเพราะว่าการที่เรามีม้าเนี่ยเราได้เปรียบมากวนมาแล้ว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 วนมาวนมาวนจิ้มเรียบร้อย โรเบิร์ตนายแน่มาก โอเค สุดยอด โอเคถ้าเราชนะนี่เราจะสุดยอดมากเลยนะ รอบต่อมาฮะ โอ้เราจะได้แรงเราจะได้อะไรแบบโอ้โหรอบนี้ไม่ดีเลยว่ะ เราได้ธนูว่ะอาวุธไม่ดีเลยฮะ โอ้โห โอเคยิงเผาขน อุ้ย โอเคตายไหม เปิดโล่เปิดโล่โอเคโอ้ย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  อุ้ยอุ้ย โรเบิร์ต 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 เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอา อย่าแย่งเหยื่อ โอ้ไม่ตายที โอ้โหแม่งไม่ตาย โอ้โหแม่งฟันม้าร่วงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายก่อนแน่ๆเลย โอ้อย่าฟันโดนคนอย่าฟันโดนคน โอ้โหเนี่ยโรเบิร์ตไม่ได้ฆ่าเลย อาวุธนี่เป็นไอ้นี่ สีเหลือง นี่เลยนี่เลยมาจิ้มหน่อย โอ้3 ทีละ2โอเคโอ้โหหลายทีอยู่นะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้ทัวร์นาเมนต์ ขอจิ้มหน่อย อุ้ย มายิงธนูใส่มันเลยดีกว่า มันโล่อะ อุ้ย โอ้โดนแล้วหนึ่งจึก อุ้ย ยัดขี้ แม่งวิ่งกูสับกูเฉย <laughs> โอ้โหหนีไม่ทันแน่ เหลือบักหำ2 ตัวฮะโอ้โหดูเป็นโหดมากเลยเนี่ย แม่งปลาสน็อกเลยโอ้โห8 ตัวเลยเหรอ เก่งว่ะ โรเบิร์ตเราอยู่ที่นี้ แต้มเรามีเท่าไหร่เนี่ยแต้มรวมของเราโรเบิร์ตนะฮะ ขออุ้ยนี่อาวุธโปรดแน่นอนเราจะตายยากมากรอบนี้ไอ้นี่เลยไอ้นี่ ไอ้นี่เลย มารอบนี้แหละเราจะทำแต้มในรอบนี้ให้เยอะที่สุด โอ้ยพูดเดียวกับกูนี่หว่า จะไปแทงเขาเฉยเลยนะฮะเมื่อกี้ สีเขียวๆใช่ไหมเนี่ย เอ้าพวกเดียวกัน โอ้โหมันมองไม่ค่อยชัดอ่ะโทษที อ่ะเหลือๆไว้ให้กูแล้วกันสัก2 ตัวตัว3 ตัว นี่ทั้งม้าทั้งคนเอ้ยทั้งได้แต่ม้าว่ะคนไม่ได้ว่ะ มา อุ้ยโอ้โหม้านี่หัวทิ่มเลยนะฮะ นี่เนี่ยโอ้เรียบร้อยหัวแตกอุ้ยนี่ไงอ๋อเราน้ำเงินไม่ใช่เขียวผมเข้าใจว่าเป็นสีเขียวใช่ไหม โล่เราน้ำเงินนี่ไงอ๋อน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินฮะท่องจำเอาไว้ ไอ้นี่ฮะไอ้นี่ฮะ สีเขียวเขียวจิ้มอุ้ยไม่โดน โอ้โหปลาหอกว่ะเจลลินฮะ อ๋อมีสีแดงหลงอยู่ด้วยเว้ย จิ้มนี่ต้องจิ้ม โอ้โหจิ้มไม่โดน ให้มันล่อสีแดงไปก่อนนะฮะ มานี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เป็นไงล่ะไม่ตายว่ะ มันอ้อเฉยมันอ้อเฉย นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ จิ้มจิ้มจิ้มหนึ่งดอก ตอนนี้เหลือแต่สีเขียวเพ่นพลานนะฮะโอ้ถ้าเราฆ่าได้เราจะแต้มนี่พรุ่งพล่านมากนะถ้าหมดนะ อุ้ย นั่งโดนก่อนว่ะ อุ้ยอุ้ยตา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 ยอย่าเพิ่งปาโดนอย่าเพิ่งปาโดน ทำท่าอะไรน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ นี่แหละ นี่ไง นี่ไงอีก4ตัวสุดท้าย โรเบิร์ตสู้เขาให้ได้นะโรเบิร์ต ชนไปก่อนก็ยังดี อย่างน้อยก็ขู่ ไอ้ม้านี่น่ากลัวนะ มุมไม่ได้มุมไม่ได้เลยมุมไม่ได้เลย โรเบิร์ตกับทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะโรเบิร์ต โอ้ อย่าเพิ่งตีข้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบตาย เกือบตายดูเลือดดูเลือดดูเลือด รอบนี้เราต้องเอาม้าเอาม้าหน่อยเอาม้าอุ้ย โอ้โหโรเบิร์ตเอ้ยแต่โรเบิร์ตได้ที่1 5ตัวเพราะมันเป็นทีมโอเคเราได้ชื่อเสียง2เลยนะฮะ รอบนี้ ต่อมาอีกรอบนึง เอาเราได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอ๋อเราได้เป็นไอ้พลดาบ โอเค รอบนี้มาทัวร์นาเมนต์ฮะล่วงไป1ตัว จิ้มดิจิ้มสิจิ้ม มันโดดฟันไม่ได้วะต้องฟันข้างล่างเดียว โอ้ โอ้โหแย่งหมดเลย โอ้ยแย่งทำไม อะไรไปไหน อุ้ย โดนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ ตายเลย เราต้องลองอัพดาบเพิ่มนะ skill ดาบของเราเนี่ยสึกว่ามันจะช้าๆไงไม่รู้นะ นี่เลยเพิ่มเลือดให้เรา โอเค มารอบนี้โรเบิร์ตไม่มีแต้มอะไรเขาเลยเนี่ย สึกว่าสีแดงมีอยู่9สีเขียวเอ้ยสีน้ำเงินมี13นะ สู้เขา เราขยับได้ไหมเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะต้องอยู่นี้ตลอดเลยเหรอถ้าตายตรงไหนก็อยู่นั้นเลยโอเครู้สึกจะหมดแล้ว โรเบิร์ตหายหมดเลยนะ โอเคจบแล้วฮะโรเบิร์ตได้ที่3ของเรานะ โอเคชื่อเสียง11เลยนะฮะโอเคทัวร์นาเมนต์หมดแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้จะมี armor อะไรให้สวยๆบ้างนะโอ้โหหมวกนี้สวย แต่ของเก่าเท่กว่า อันนี้ก็สีแดง สีแดงวะไม่แดงครับ อันนี้ของเราแดงสุดแล้ว เราต้องเน้นขาวแดงฮะ เราเป็น Knight of Templar เนี่ย โอ้แล้วก็ดาบนี่ ดาบนี้เป็น speed 99 to เราเน้น speed แบบพุ่งพล่านหน่อยเนี่ย รู้สึกว่าของเราจะดีสุด โอเค มาขออัศวิน เอ้ย เดี๋ยวขออาหารในการเดินทางหน่อยละกัน รู้สึกว่าอาหารจะหมดนะ แล้วก็มีหนังสือบทสวดมนต์สำหรับเปิด map นะฮะ โอเค เงินเยอะฮะ ไม่เป็นไร จัดมา โอ้ 1,000 โอเค ได้เวลาไป ลุย เราไปหาอาสาสมัครเข้า อันนี้เราดีกว่าฮะ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย เอ้ย เมื่อกี้17 17 มืดแล้วฮะ ตอนนี้มืดแล้ว Oh who was เอ้ย รู้สึกว่าจะเจอคาราวาน เจอคาราวานฮะ คาราวานของพวกมุสลิมนะ เราต้องปะทะแล้ว ปะทะแล้ว ปะทะแล้ว จังหวะนี้มาสักหน่อยดีกว่านะจะไปไหนล่ะวัยรุ่น มา เอาของมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ มาเลย ถ้าเรากดแรกเนี่ยมันจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันแค่ล้อเล่นอะไรเงี้ย เราไม่เอาฮะ บุกเลย ลุยชากมาแล้ว เรามาสู้กับคาราวานนะ เราต้องไปปล้นไปอะไร เราเป็น Knight of Templar นะ จริงๆก็ต้องรบกับทหารใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้เราจะผมต้องการพวกเงินแล้วต้องการอาหารมาเลี้ยงดูกองทัพเนี่ย เราก็เลยต้องทำแบบนี้ จิ้มไปหนึ่งตัว โอเค โอ้ม้าโดนว่ะ สังเกตว่าดาบผมจะฟันเบามากนะ รู้สึกว่าผมไปเล่นข้างหลังดีกว่า ข้างหน้านี่ปล่อยให้บรรดาทหารของเราเขาหวดกัน โอเค ลงดีกว่า ลงดีกว่า มาดิ มาดิ พวกมุสลิม อะไรไม่ต้องมาบทสวดพระอัลเลาะห์หรอก เออ เออ อะไรแล้ว เอ้ย นั่นแหละ ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปสอง สามหรือเปล่า ไม่สาม สาม อุ๊ย สาม ไม่สามว่ะ นี่เลย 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 เออ โอเค เออ หนีไปไหน ขี่อูฐวิ่งตาม อุ๊ย โอเค ล่วง นี่ขี่อูฐ ขี่อูฐ แน่ เข้าใจทำโมเดลเว้ย มา ใน Knight Templar เราต้องเป็นหลายๆอย่าง โอ้โห สุดยอด โหดจริง โอเคฮะ ไม่ได้โหดกับทหารนะ โหดกับคาราวาน นักเลงจัดเนี่ยโอเคชนะไปนะฮะ โอเคไปต่อเรามาดูเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ จากคาราวานโอ้โหไม่มีพวกเฉลยเลยนะฮะ โอ้โหเอาไปขายเอาไปขาย ชุดนี้ก็ขายได้เนี่ยนี่เลยนี่เลยหนังโอ้โหของก็เต็มว่ะ โอ้โหเสียดายของว่าแต่เอาหมวกนี้ออกไปแล้วเอาพวกนี้มาฮะมันน่าจะได้ราคามากกว่านะ เทอร์บันอะไรไม่เอา โอ้โหเนี่ยอาหารลึกลับเลยเนี่ย รู้สึกว่าเราจะต้องอัพช่อง Inventory เพิ่มแล้วนะฮะ โหเนี่ยของขายดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ไอ้นี่ไม่รู้ เอานี้ออกไปแล้วกันเอาใส่นี้มา โอ้โหดาบ Attack 99 สวิงโอ้โหดาบนี้ดีกว่าเยอะเลย นี่ฮะอันนั้น22 27เอ้ยเท่ากันโอเคอาราเบียนดาบอาราเบียนโอเคผมจะเอาไปเท่าที่เอาได้แล้วกันฮะ จะเปลี่ยนเป็นหนังเอาไปขาย โอเคเราได้ของมายึบลับเลยนะฮะ ต่อมาฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปขายตรงเมืองนี้ นี่เลยเมืองนี้ฮะมอนฟอร์ดมอนเฟอร์ดัสนะฮะเฟอร์รันดัส แล้วก็จะปล้นไอ้บ้านนี้ ไม่ใช่เมืองที่มี market นี่หว่า ที่ home ผมชอบเพลงนี้ ชอบเพลงนี้มันเป็นเพลงของ เอ้ย ข้าศึกข้าศึกข้าศึกไปช่วยชาวบ้านหน่อย เราช่วยชาวบ้านฮะแน่นอนเราช่วยเพื่อนเรานะครับ โอเคมาเช็คนะมี่ มาเช้าตรู่ของวันใหม่บุกเลย Knight of Templar มาช่วยแล้วชาวบ้านไม่ต้องห่วงนะ โอเค ท่ามกลางทะเลทรายอันวุ่นวายนะฮะแล้วแหล่งน้ำที่หายากมากโอเอซิสแต่ละที่นี่มีน้อย เราต้องทำการสู้กับพวกมันโอเคเรารู้สึกว่าเราจะโดนอูดไปหนึ่งดอกนะฮะเมื่อกี้ โอเค โดนไหมเนี่ย เดี๋ยวไอเนี่ยนั่นแหละล่วงไม่ล่วงว่ะ อุ้ยโอ้โหตวัดเมาส์อย่างไวอ้อ โดโอจิ้มจิ้มมันแหละโดนหนึ่งจึก โอเค นั่นแหละ ไม่ตาย โอ้โหมันฟันไม่ค่อยจะโดนเลยเว้ย ไม่ถนัดอยู่บนหลังม้าเลยฮะพูดเลยโอเคล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งแล้ว มีอะไรอีกไหมโอ้โหแต่รู้สึกว่ามันฆ่ากันไวมากนะ <laughs> ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแค่ทหารผมก็โหดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุจาดอุจาด อุจาด หอกอะไรเราอุ้ยเราตายเลยอะ โดนหอกจิ้ม แต่ทหารมันเหลือน้อยแล้วอะ โอเคถ้าเราชนะก็ไม่เป็นไรแต่เราตายโดนหอกจิ้ม เอ้ยไม่ได้ตายโดนน็อกเมื่อกี้นี่โดนน็อกนะฮะ โอเคตอนนี้พวกมันคาราวานหนีแล้วเราชนะแล้ว เราก็มาช่วยชาวบ้านได้นะฮะ พวกโจรสลัดพวกโจรนะ โอเค ได้ค่า ความสัมพันธ์เพิ่มนะฮะเอา farmer เอาอะไรมาก็ว่ากันไปฮะ ไม่เอาอะไรเลยกันเพราะเป็นผมต้องการทหารฮะไม่ให้ต้องการ อะไรงั้น แต่เลือดเราน้อยมากฮะโอเครู้สึกว่าเราจะ Knight โอ้โหได้ Knight of Templar มา4แล้ว โอ้ยอัพได้อัพได้เจ๋งเจ๋ง โอเคเดี๋ยวเอาของไปขายต่อ ชาวบ้านบอกโอ้ขอบคุณมากเลยนะนายท่าน โอเคก็ว่ากันไปฮะ ปั๊บเรามาเข้านี้เอา market มาโอ้มารอบนี้รับได้300ใช่ไหม โอเค อันนี้300อีกแล้วฮะ291โอเค305ไม่เป็นไรขาดทุนนิดนึง แล้วกู๊ดล่ะโอ้โหเป็นพันเลยโอเค ชุดไปเลยชุดไปเลยเนี่ยฮะหายเหย เนี่ยขายให้หมดโอเค 1,700มันรับ 1,700ผมขาย 1,200เรียบร้อยเจ๋งมาก แต่ recruit knight ไม่ได้ว่ะ โอ้ไม่เป็นไรฮะ โอเคถ้า recruit knight ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรากลับดินแดนของเราดีกว่า เรามาแสวงหาความเชื่อแถวนี้ได้เยอะพอสมควรแล้วนะ ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ฮะส่วนใหญ่มันจะที่ไม่ได้เพราะว่าเหมือนมันไม่ใช่สถานที่ที่เกี่ยวของเราอ่ะเกี่ยวกับเราอ่ะ มันเลยไม่ได้นะ นี่หมวกนี้สวย แต่ผมว่าของเก่าเราสวยกว่า ผมนี่เรื่องมากกับการแต่งตัวมาก <laughs> ไม่รู้ดิผมชอบอย่างเงี้ยมันเท่ดี โอเค ทิโปรีอ๋อทิโปรีนี่เป็นที่ของ อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ แต่คนเก่งๆอยู่เนี่ยไอ้สีเนี่ยเยอะมากใช่ สีน้ำเงินเนี่ยฮะ ที่ try โอเค recruit อะไรได้ไหมไม่ได้ฮะ โอ้ไม่ได้เรามาดูชุดเกราะกันโอ้ที่ try อ๋อสวยดีสวยดีสวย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 เกราะสวยๆเยอะเลยแต่ก็ไม่เอาฮะมันไม่ใช่เกราะของเรา โอเคที่อาร์คแล้วกันเมืองของเราแล้วแป๊บเดียวถึงเมืองของเราแล้วไวไหม นู่นตรงนู้นนะแต่นี่ไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้นิดนึงนะ โอเคแล้วก็มาดู เนี่ยฮะเห็นปะถ้าเราเป็น Knight of Templar เนี่ยเราจะ recruit แล้วได้เลยนะ ผมได้มา9จ่ายไป900นะฮะ แล้วก็ดู armor ฮะโอ้ยเยดโด ของสวยๆเยอะเลย นี่เลยอันนี้ 9,000 เงินเรามี 4,000 โอ้โห มันเยอะจังวะแพงมากเลยนะ โอ้ยโล่เท่ว่ะ โล่เนี้ยสวยมาก700ฮะอันนี้เปลี่ยนดีกว่า อันนี้ความอึดอันนี้เท่ากันความอันนี้เท่ากันหมด แต่เปลี่ยนอันนี้สวยกว่าผมเน้นความสวยฮะ <laughs> เน้นความสวย แล้วก็โอเคแค่นั้นแหละฮะ แล้วก็จะไปเอาทหารที่ craft ต่อนะฮะ craft ram นะฮะ จะ pirate ค่อยก็ได้ที่หลังก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ฮะ pirate อะไรที่เกี่ยวกับ Knight of Templar สีแดงๆเนี่ยเราขอได้หมดเลย เสือว่าใครวิ่งไป Master เอิร์นเอิร์นเมื่อกี้เอิร์นเมื่อกี้เอิร์นเอิร์นยิงไปดูแล้ว โอ้โหเอิร์นอยากคุย ชอบเอิร์นชอบเอิร์น มันเท่ดีเนี่ย คุยเจอพวก desert นักรบทะเลทรายฮะ เราขอมาหมู่บ้านเราเองฮะ เราจะไม่ถูกปล้นไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับที่เออร์ซับก่อนแล้วกัน บ้านของเราฮะ โอเค ไปที่ Lord Hall ก่อน นี่ก็เป็น ที่ที่ของเรานะฮะ เป็นห้องโถงของเราครับผม โอเค งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอ อนุญาตตัด part เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ part ที่3นะ part นี้เป็น part ที่2ใช่ไหม ก็ผมอัดนานไม่ได้นะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์ผมเนี่ยมันน้อยอ่ะ มันไม่เหมือนฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าที่ผมที่ cast สามก๊กไปที่ผมบอกไปใน part ล่าสุดใช่ไหมว่าฮาร์ดดิสก์ผมเสีย โอเค ไว้ผมเอาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ดีนี่ผมจะอัดเป็นชั่วโมงเลยได้ ยังได้นะ เชื่อไหมว่าผมอัดแค่ 20 นาทีเนี่ย มันล่อไป 59 จิกแล้วอ่ะ โอ้โห ผมนี่หนักเลย เครียดเลยนะ แต่พอเวลาบีบไฟล์บีบอะไรมา มันจะเหลือแค่ 2 จิกเอง โอเค งั้น เอาเป็นว่าอย่าให้เวลามันนานไป เดี๋ยวจะเมมเต็มนะฮะ <laughs> ฮาร์ดดิสก์เต็มมาเมมเต็มอะไรล่ะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่า part นี้ผิดพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะ ต้องขอโทษจริงๆที่ผมอัดได้แค่เวลาน้อยมาก โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ โอเค part นี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม อย่าลืมติดตามผมเนอะ จุ๊บๆ